เลือกเปิดมาตรงกลางตรงนี้ติดสุนทร สายันจะให้เจริญยศแล้วเจอฉกไปแล้วจิ้มลูกนี้โอ้ชนอ้าวโอ้อะไรครับเนี่ยโอ้โหจังหวะจิ้มจังหวะแรกครับของเจ้ากะทิไปชนเสาแต่เด้งกลับมาแล้วมาโดนตัวของทางด้านสุทธิชัยสุทธิเพชรครับ สัญญาณครึ่งหลังเริ่มครับแล้วเป็นก่อสร้างได้เล่นจากขวาไปซ้ายแล้วยิงของเจ้ากะทิสราวุธไพลินครับแล้วอ้าวตรงนี้ไปเกรงใจกันเองบอลได้ที่รวมเพื่อนคิงแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ กลับสู่เกมเลยครับลูกยิงของทางด้านสราวุธไพลินครับ ไปมาเจ้ากะทิได้เติมแล้ว2-1เลือกตั้งป้อมแล้วยังไงแปะลูกนี้เอาชนเสาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยมา โอ้สองครั้งครับของเจ้ากะทิครับครึ่งละสิทธิ์ชลสิทธิ์บังเจอ2ด่าน3ด่านสุดเส้นแล้วยิงอัดมาหน้าประตูแล้วยังไงตรงนั้นจะดีดแล้วก็อ้าว โอ้เข้าไปเลยครับเหลือจะเชื่อลูกนี้โอ้อะไรครับเนี่ยได้บอลจะไปต่อยังไงยังเก็บได้อยู่ครับแล้วไหลหลังมาชลสิทธิ์แต่ให้ธรรมลักษณ์ยิงเรียบร้อยครับโอ้ นำไปให้ไปอนุชิตเคาะเจาะมาตรงนี้ติดสารัตแล้วผานุพงศ์หลงวางเท้าแปรลูกนี้แล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้ สารัตเลือกหาช่องตรงนี้ยังให้ไม่ได้แม่จะฝากเราเสียบอลนะเป็นวีเวอร์เกอร์ให้มาดาบโดมแปะลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 2-0 เลยครับผิดพลาดครับแนวรับของทางด้าน Power Senior ครับ เกมรับตั้งกำแพงรออยู่3สัญญาณมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับประตูตีไข่แตกของ Power Senior ตามมาแล้วครับเป็น1-2เองแล้วถ่ายออกซ้ายมาอนุชิตเติมขึ้นมา3-1เอาแล้วยังไงตรงนี้ป้อนไปบุญช่วยเคาะคืนมาใหม่แล้วอนุชิตแปรเรียบร้อย ประตูที่3ก็มาครับของทางด้านวีเวอร์เกอร์ครับ จันทิลีแม่ดีดไปลูกนี้อนุชาให้มาเก็บบอลแล้วกลับตัวแล้วรัตนาชาติแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมา ลงมาก็ทำประตูได้เลยทางด้านรัตนชาติทศิน หาช่องแล้วเคาะมาจังหวะนี้อนุชาเหมือนทองดีดแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้โห มาทำกันจังหวะเดียวเองเท่านั้นครับของทางด้านวีเวอร์เกอร์ครับแล้วก็เป็นเจ้าอูดครับไพฑูรย์กันใหม่เคเคยกยาวมาตรงนี้ยังไม่ผ่านมงคล แล้วตรงนี้บอลได้เปรียบผู้ตัดสินปล่อยเอดเวนเตแล้วโอ้โหธนพัฒน์จะยิงแรงเร็วเลยครับแล้วยิงซ้ำขึ้นมาอีกทีของบังอาซิดแล้วก็ได้จนได้ครับโอ้ โหมาเอาจนได้ธวัชโยธาลักษณ์ ลูกยิงจังหวะแรกของธนพัฒน์ครับ เจอแซะทิ้งยังได้ทุ่มเผ่าพันธุ์ทุ่มให้ไปชินกรเคาะมาตรงนี้ยุทธนาฝากมาหน้าประตูแล้วอันนี้ลุดแปโอ้เรียบร้อย กลับเข้าสู่เกมจนได้ครับของ MSKG ครับตามตีเสมอได้แล้วเป็น1-1 มาตรงนี้อ้าวเอกชัยจะลงมาฉกยังติดธนพัฒน์จะลุยไปเองกระชากผ่านไป1หลบไป2แล้วเอี่ยวตัวซ้ายมาแล้วแปลูกนี้โอ้ ประตูที่2ของทางด้านธวัชโยธาลักษ์ก็มาเหมือนกันครับ ตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ยังติดอ้าวบอลไม่ตายด้วยแล้วชินกรแปะลูกนี้โอ้ยังไม่ได้อันดับ2ณัฐพงษ์มากแจ้งฝากมาธนพัฒน์จะหลบตรงนี้กลับตัวไปต่อได้ด้วยเข้าซ้ายแล้วยิงเร็วโอ้เรียบร้อยเลยครับ คมกริบเลยลูกยิงของธนพัฒน์คงชนะครับ นี้โล่งๆครับคืนไปเจ้าบอยเลือกลุยเองแล้วตรงนี้ให้ไปที่บางอาซิตแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้แฮตทริกจนได้ครับแม่คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วธวัชโยธาลักษ์ เคแล้วให้มาตรงนี้แม่ธนพัฒน์สายข้างถนัดตั้งป้อมจะแหวกไปต่อแล้วปาดมาหน้าประตูแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหแม่ประตูที่4ครับของทางด้านบังอาซิตครับธวัชโยธาลักษ์ โอ้ห่างเป็น5-1เข้าไปแล้วครับพี่น้อง ทูลเจอแซะแล้วเจ้าแอลฉกมาให้ไปนิทัศน์คืนกลับมาลุงอรุณตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้แล้วสามเรียบร้อยเลยครับ ลูกปัดของทางด้านวิรัตเตียงน้อยครับไปชนทางด้านนิทัศน์ชูปานขึ้นนำแล้ว1-0พงศธร สวนกลับมาสมยศฝากไปลุงอรุณแล้วถ่ายออกมาขวาแล้วแปรเรียบร้อยเลยครับนิทัศน์ชูปาน ประตูที่2ของตัวเขาแล้วก็เป็นประตูที่2ของทีมด้วยครับนำห่างเป็น2-0แล้ว สัญญาณมาแล้วก็เป็นเอกพงศ์ครับปั่นเลียดไปลูกนี้แล้วยังไงได้ยิงอีกทีหนึ่งโอ้ชินสิทธิ์ครับ ลงมาได้ประตูเลยครับทางด้านเจ้าเอชินสิทธิ์ ได้เติมแปะลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำเร็วเลยครับ ของทางด้าน ภาสพันธ์ปีชาเชี่ยวครับหลุดเข้าไปแล้วก็แปรสวนตัวทางด้านอนุชาผู้รักษา เจอไกรศรีแต่ยังไปต่อได้ตรงนี้เข้าซ้ายเปิดมาหน้าประตูแล้วตัวยิงสุดท้ายแล้วยังไงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นวิโชติกาญจนไพโรจน์ครับ ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูครับ หยุดไปเลยครับแม่แต่บอลมันน่าจะทัดทางด้านอาทิตย์โชคเกื้อ ลูกทุ่มเข้ามาโกศินทร์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เกมรับลงมากันไม่ทันครับ เจาะคืนมาโกศินทร์จะไขว้ลูกนี้ยังได้อยู่แต่หลบเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ทำสวยทีเดียวครับทางด้านโกศินทร์สง่าศิลป์ ประตูที่4ก็มาครับจากโก อย่าคานจะแหวกมาตรงนี้จิ้มไปภาสพันธ์มีพื้นที่แล้วเลือกตั้งเท้ายิงเรียบร้อยครับ ประตูที่5ก็มาครับจากภาสพันธ์ปิชาเชี่ยว